รีทั้งทีต้องพักที่อิสรี Natural Resort คือบรรยากาศดีมากทุกคน พื้นที่ภายในรีสอร์ทเนี่ยกว้างมากๆ แถมกิจกรรมเยอะสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยาน ปิกนิก เดินชมสวนดอกไม้ หรือว่าจะให้อาหารปลา ก็คือเลิศทุกกิจกรรมเลย แถมเขายังมีบริการชุดหมูกระทะด้วยนะ แล้วบรรยากาศในห้องพักคือน่ารักมากๆ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ครบครันเลย ที่ชอบคือชุดเครื่องนอนเขาเนี่ยระดับโรงแรม ห้า ดาวนอนหลับสบายมาก แล้วยังมีของใช้ให้ครบครัน เซตอาบน้ำไดร์เป่าผม มินิบาร์ก็จัดเต็ม แถม Wi-Fi ฟรี สมาร์ททีวี ห้าสิบห้า นิ้ว เรียกว่ามาแต่ตัวก็เข้าพักได้เลยค่ะ และก็ไม่ต้องกลัวหิวสามารถสั่ง room service ให้มาส่งที่ห้องได้เลย อีกหนึ่งกิจกรรมที่เมลชอบก็คือการนวดผ่อนคลาย คือสบายตัวมากๆ เหมาะกับมาพักผ่อนจริงๆ ค่ะ แล้วที่อิสรี Natural Resort เนี่ยเขายังให้เช่าสถานที่จัดงานแต่ง music event หรือว่าถ่ายพรีเวดดิ้ง location ก็อยู่ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีเดินทางแค่ หนึ่ง ชั่วโมงจากกรุงเทพเองนะคะ อาหารเช้าของที่นี่จะมีให้เลือก สอง เซตคือแบบอเมริกันและแบบไทย เซตอาหารไทยจะได้เป็นข้าวต้มเครื่องแน่นๆ เสิร์ฟพร้อมชาร้อนน้ำส้มและผลไม้ และก่อนจะกลับต้องแวะทานเครื่องดื่มเติมความสดชื่น
ที่ร้าน Blue Garden Cafe and Bar
ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวสุพรรณบุรีต้อง save คลิปนี้ด่วนๆเลยนะคะ